ทำนายฝันเลขมงคล ฝันว่าบ้านพัง คุณไม่ควรจะเข้าไปรับอะไรใหม่ๆ ที่เสี่ยง ช่วงนี้ชีวิตคุณดูมีความสุข ดูมีชีวิตชีวา ใครเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นไปตามคุณ หากมีการเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัยทุกอย่าง ความรัก คุณเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะได้รับการเอาใจใส่ ดูแลจากคนรักเป็นอย่างดี รู้สึกอบอุ่นใจ ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะมือที่สามเขามาแรงจริงๆ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาเข้าล่ะ เพราะจะมีความสัมพันธ์เกินเลย ดวงการเงินการงาน คุณได้เงินที่มาจากการกู้ยืม และสามารถคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นได้ คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ทั้งที่เกี่ยวกับการเงิน อาจมีคนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ จะมีคนกล่าวถึงคุณในแง่ลบ ใส่ร้ายคุณ เพราะเกิดจากความอิจฉาที่คุณมีผลงานที่โดดเด่นกว่า เลขมงคล เลขเด่นนำโชค เจ็ดหก แปดหก สี่หนึ่งสอง สองแปดหก ห้าหกเจ็ด ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ